เฮ้หนู Come on.
อะไรครับคุณน้าเฮ้ยคุณน้าบ้าไปแล้ว ถ้าผมทานอ่ะคุณน้าต้องเลิกยุ่งกับผมนะครับ
It's okay. อ่า
เฮ้ย บรรยากาศดีจริงเลยรู้อย่างเงี้ยมันเดินเล่นตั้งนานแล้ว
เฮ้หนู Come on.
อะไรครับคุณน้าเรียกผมไปอ่ะมีอะไรเหรอครับคุณน้า
มาเล่นที่บ้านน้าไหม บ้านน้าน่ะ มีทั้งเกม มีทั้งขนมนะลูก
ไม่ไปครับพ่อผมอ่ะบอกว่าไม่ให้คุยกับคนแปลกหน้าครับ
แปลกหน้าอะไรกันล่ะหนู นี่น้าเองไง
ผมไม่รู้จักคุณน้าซะหน่อย
ก็ทำความรู้จักไปสิ
เฮ้ยคุณน้าบ้าไปแล้ว
งั้นหนูก็ไม่ต้องไปกับน้าก็ได้ แต่หนูน่ะกินขนมของน้าก่อน น้ามีขนมมาฝากหนูอ่ะ เป็นน้ำใจจากน้าเล็กๆน้อยๆนะลูก ทานเลยทานเลยลูก
ถ้าผมทานอ่ะคุณน้าต้องเลิกยุ่งกับผมนะครับ
It's okay. Oh, it's okay. Ah, ah, it's okay. Ah, Very close. Ah, Bruce through. It's okay. ปิดม่านก่อนดีกว่า
เอ๊ะ บ้านนี้ทำไมเปิดประตูไว้เนี่ย คุณครับ คุณไม่ได้ปิดประตูไว้ครับ
อะไรครับคุณตำรวจ ผมลืมนะครับ ไม่มีอะไรครับคุณตำรวจ
เอ๊ะทำไมมีพิรุธแบบนี้เข้าไปตรวจตาดูดีกว่า ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ มีอะไรผมช่วยไหมครับ
ไม่มีอะไรครับ
เฮ้เด็กคนนั้นใครอะ
เด็กคนนี้ ลูกผมเองครับ
ลูกอะไร อายุไม่ห่างกันเลยเนี่ย คุณน่ะ เป็นแก๊งจับเด็กใช่ไหมมานี่ ผมขอจับกุมคุณ
ไม่นะคุณตำรวจคุณตำรวจเจ้าความรุนแรงคะ
แกนี่มันเอาเด็กมาทำไม่ดีไม่ร้ายนี่ ไปโรงพักเดี๋ยวนี้
ไม่นะคุณตำรวจ
ไปโรงพักเดี๋ยวนี้ ตื่นแล้วเลยหนู
ที่นี่ที่ไหนครับคุณตำรวจ
ที่นี่เนี่ยเป็นบ้านโจรลักพาตัวเด็กอะ
ผมจำอะไรไม่ได้เลยครับผมกินเยลลี่แล้วภาพมันก็ตัดไปเลยครับ
นั่นไง อย่ากินของมั่วซั่วจากคนแปลกหน้านะลูก ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรมาบ้าง
ครับคุณตำรวจแต่ผมอ่ะยังมึนๆอยู่เลยครับ
เอานี่ลูก ดื่มน้ำให้สดชื่นก่อนนะ แล้วเดี๋ยวนะจะพากลับบ้าน
ขอบคุณมากครับคุณตำรวจ
ฮ่าฮ่าฮ่า อิสโซเก
อะไรครับคุณน้า
ขอน้าไปเข้าห้องน้ำหน่อยสิน้าเจ็บท้องอ่ะ
แค่เข้าห้องน้ำนะครับคุณน้า
ได้ลูกเสร็จแล้วแต่น้ารีบกลับ
เชิญครับอยู่ข้างบันไดครับคุณน้าดูท่าทางเป็นคนอันตรายทำตัวแปลกๆด้วย
ห้องน้ำเปิดไม่ได้นะมาเปิดให้น้าทีสิ
ได้ครับคุณน้า เอ้ามันก็เปิดได้นี่ครับ
นี่โอเค เฮ้เด็กคนนี้อ่ะน่าจะอยู่บ้านคนเดียวแน่ๆเลย พ่อแม่น่าจะไปต่างจังหวัดเป็นโอกาสทองของเราละ เอ้หนู
อะไรครับคุณน้า
ขอน้าไปเข้าห้องน้ำหน่อยสิน้าเจ็บท้องอ่ะ แถวนี้ไม่มีห้องน้ำเลย
พ่อแม่ผมอ่ะไม่ให้คนแปลกหน้าเข้าบ้านครับ
หนูมานี่ก่อนสิมาคุยกับน้าใกล้ๆมา
อะไรครับคุณน้า
น้าเจ็บท้องมากเลยลูก ช่วยน้าแค่นี้ไม่ได้เลยไงอ่ะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอ่ะ
แค่เข้าห้องน้ำนะครับคุณน้าเข้าเสร็จก็รีบกลับเลยนะครับ
ได้ลูกเสร็จแล้วแต่น้ารีบกลับ
คุณน้าขยับออกไปก่อนครับ เชิญครับ
หนูนำไปก่อนเลยลูกน้าเจ็บท้องมากเลย
นี่ครับคุณนะเข้าไปข้างในเลยครับ
น้ารีบมาลูกน้าเจ็บท้องอ่ะ
งั้นเข้าไปเลยครับคุณนะอยู่ข้างบันไดครับคุณนะ เฮ้ย ไม่เข้าไปด้วยดีกว่าเว้ย ดูท่าทางเป็นคนอันตรายทำตัวแปลกๆด้วย
ไอ้หนู ห้องน้ำเปิดไม่ได้น่ะ มาเปิดให้น้าทีสิ
ได้ครับคุณนะ ไหนครับคุณนะ เอ้ามันก็เปิดได้นี่ครับ
นี่ It's okay. It's okay. หนักเว้ยแต่ก็คุ้มค่า เฮ้ย คุณตำรวจ
ทำอะไรครับเนี่ยเห็นประตูบ้านเปิดไว้
หนูเปล่านะ
เฮ้ยคุณทำอะไรเขาคนนั้นน่ะเฮ้ยหยุดนะ หยุดนะเฮ้ยมานี่มาเฮ้ยเฮ้ย คนตามตัวแกเยอะมากเลยรู้ไหมไอ้โจรโรคจิตทำไมรสนิยมของแกถึงชอบเด็กไปนอนในคุกซะเถอะ
เอ้ย
มา
หนูเปล่านะคุณตำรวจ
ไปเลยไป
หนูแค่มาขอเข้าห้องน้ำไม่เฉย
ไป อ้าวตื่นแล้วละจ๊ะ
เอ้าคุณตำรวจอะไรครับเนี่ย
อ้าว ก็มาทำสำนวนคดีไง
คดีอะไรอะคุณตำรวจ
เอา ก็หนูน่ะ ให้คนร้ายเข้ามาในบ้านไงจ๊ะ
แล้วคุณตำรวจอะต้องการอะไรครับเนี่ย
มันก็ต้องมีของแลกเปลี่ยนนะสิมันก็ต้องมีของแลกเปลี่ยนนะสิ
เฮ้ยคุณตำรวจอะไรเนี่ย
เอ้าฉันอุตส่าห์ช่วยเธอนะ เฮ้ยเดี๋ยวเธอต้องมาเป็นพยานที่โรงพักนะกลับมาก่อน
เฮ้ย บ้านหลังนี้น่ะ ไม่ปิดรั้วนี่หว่าแกล้งทำเป็นรถเสียดีกว่าเว้ย
เป็นอะไรไหมครับคุณนะ
แค่พาน้าไปเอาเครื่องมือก็พอ
น่าจะใช่อันนี้นะครับคุณนะ
น่าจะใช่นะ โอเค
เฮ้ย เสาร์อาทิตย์พ่อกับแม่ก็ให้เฝ้าบ้านอยากจะออกไปเล่นกับเพื่อนก็ไม่ได้ไปดันมาไปต่างจังหวัดซะงั้นเพื่อนๆของฉันเนี่ยจะไปอยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ย บ้านหลังนี้น่ะ ไม่ปิดรั้วนี่หว่าแกล้งทำเป็นรถเสียดีกว่าเว้ย
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
โอ้ย รถเสียครับรถเสีย
รถก็เสียเลยนั่นน่ะ ออกไปช่วยเขาดีกว่า เป็นอะไรไหมครับคุณนะ
เอาหนุ่ม มาช่วยนะซ่อมรถหน่อยสิ
ผมจะซ่อมรถได้ไงครับคุณนะผมเป็นเด็กนะ
เอา หนูไม่มีเครื่องมือช่างอยู่ในบ้านเหรอลูกไม่ต้องซ่อมให้น้าก็ได้ แค่พาน้าไปเอาเครื่องมือก็พอ
ผมก็อยากช่วยอยู่นะครับคุณนะแต่เครื่องมือช่างมันเป็นยังไงอะครับผมไม่รู้จักอะครับ
งั้นให้น้าเดินเข้าไปดูหน่อยได้ไหมล่ะแป๊บนึง
ก็ได้ครับคุณนะแต่แป๊บเดียวนะครับ
ไปเลยลูก ผ่านอีกแล้ววันนี้
นี่ใช่เครื่องมือช่างไหมครับคุณนะ นี่ใช่เครื่องมือช่างไหมครับคุณนะ
อันนี้นี่ไม่ใช่นะลูกนี่เป็นน่าจะเป็นเครื่องมือซ่อมไฟมากกว่า ขอนะเข้าไปดูข้างในหน่อยได้ไหม
ก็ได้ครับคุณนะแต่แป๊บเดียวนะครับพ่อกับแม่ไม่คนแปลกหน้าเข้าบ้านครับแป๊บเดียวนะครับ นั่นครับทางเข้า คุณฮะ ไหนบอกว่าจะไปหาอุปกรณ์ไงครับ
เอางั้นก็พาน้าไปดูสิ
น่าจะใช่อันนี้นะครับคุณฮะ
น่าจะใช่นะ ว้าว It's okay. อ่า It's okay.
แน่ ดาวเป็ก ทำไมมองแต่บ้านหลังนี้เนี่ยฮะ
ก็เด็กบ้านหลังนี้น่าเอ็นดู ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษสักหน่อย
แน่ ยังไม่เปลี่ยนเลยนะเรื่องนี้นะ
โหอะไรจ่าอ้นน่ะไป ไปลาดตระเวนที่อื่นไปเดี๋ยวแถวนี้ผมดูแลเอง
อ๋อก็ได้ก็ได้
เอ๊ะ ทำไมน้องน็อตหน่อยไม่ปิดบ้านเนี่ย หรือว่าจะมีเหตุร้ายอีกแล้วฉันต้องเข้าไปดูสักหน่อยแล้วถึงมันจะผิดระเบียบ ที่เราไม่มีใบตรวจค้นก็เถอะแต่เพื่อน้องน็อตหน่อย เราต้องเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
เย่เย่เย่โย โยโยโย
เฮ้ย นี่แกทำอะไรน้องน็อตหน่อยนะ นี่แก ทำอะไรน้องน็อตหน่อยเนี่ย
เฮ้ยคุณตำรวจ
เฮ้ย หยุดดีๆนะเว้ยฉันตามตัวแกมานานแล้วไอ้คนล่อลวงเด็กฉันจะจับแกดีไหมนะหรือว่าจะวิสามันแกตรงนี้ดีเพราะแกน่ะ ทำกับเด็กมาเยอะแล้วถึงมันน่ะ จะไปเรียกน่าอิจฉาก็เถอะจะให้ฉันจับดีๆหรือว่าจะให้ฉันวิสามันแก
คุณตำรวจ
เฮ้ย โดนจับสักทีนะไอ้คนชั่ว เฮ้ย น้องน้ำหน่อยเป็นอะไรไหม เฮ้ยได้จับน้องน้ำหน่อยครั้งแรก โอ้น้องนัดหน่อย It's okay
คุณตำรวจ
ไปทำสำนวนคดีกันมา
เฮ้ยไม่คุณตำรวจ เฮ้ยคุณตำรวจจะทำอะไรผมอะ
เฮ้ยไม่อยากถอดยศหน่อยเหรอ
ไม่
เฮ้ย เพราะแกคนเดียวเลยที่ทำให้ฉันน่ะทำงานยาก แต่ก็ไม่เป็นไร
พวกเฮาเด็กหน้าแก่เท่ากว่าแม่ ของพวกเจ้า เท่าหลายจนว่าเขา คิดว่าเฮาอายุ30คิดว่าเฮาอายุ30